เอาละครับมาอยู่กับรายการ Nightmare Guy อี พี ที่สองนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ
อดัมนั่นเองครับผม
แล้วก็ผมครับคนเดิมเลยออโต้ครับ วันนี้คุณอดัมจะมาทำอะไรเหรอครับ
วันนี้เอ่อเราจะมาสอนวิธีการทำอาหารครับผม สโลแกนที่ว่าล่าอาหารง่ายนิดเดียวครับผม เอาละครับ แล้ววันนี้เราจะมาหาวัตถุดิบกันครับผม
วัตถุดิบ หาจากไหนครับ
สักสองสามอย่าง เราเราจะหาได้จากที่ไหนครับคุณออโต้
หาเนื้อได้จากสัตว์ไหมครับ
ใช่ครับสัตว์แถวๆนี้แหละครับ ก็ อืม หาไม่ยากเลยครับ เอ้ยคุณเซนตรงนู้นมีอะไรน่ะ นี่แหละตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ครับผม และหลังจากที่เราได้เอ่อ ปิดฝาอ่ะ แป๊บนึงนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ รออาหารสุกก็รับประทานได้เลย
นี่แหละครับคือเทคนิคการทำอาหารที่ง่ายที่สุด
ใช่ครับผม แนะนำให้โรยโรยเกลือลงไปด้วยนะครับ